โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุน้ำค่ะ มีน กรกฎ แล้วก็พิจิกค่ะ โอเค ทุกคนนี่เป็นการพยากรณ์ปัก ไม่ปักสิ เดือนธันวา ประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะ ขอดูไพ่พลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะ ไพ่พลังงานของชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ แล้วก็พิจิกค่ะ ไพ่พลังงานของชาวธาตุน้ำ ไพ่พลังงานของชาวธาตุน้ำ Five of Wands คุณมีภาวะของการที่ยังเลือกไม่ได้เลือกไม่ถูก สองจิตสองใจ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า อยู่ในความรู้สึกตลอดเวลา จะเอาไงดี จะเลือกไปให้ไป จะเลือกอยู่ไม่อยู่ จะเอายังไงแบบไหนดี แล้วเขาคนนี้ก็เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ คือมันมีความร้อนรุ่มในจิตใจคุณเหมือนเขารู้จุดอ่อนของคุณ เขารู้จุดอ่อนจุดแข็งของคุณว่าเขาจะต้องกลับมายังไง เขาจะต้องทำยังไงให้คุณแบบ โมโห ทำยังไงให้คุณดีใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ คุณเจออะไรกันบ้างชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็พิจิก อ่ะ8 เหรียญ Three of Cups โอ้ย The Death โอเค เกินอย่างนี้ก่อนแล้วกัน สถานการณ์ที่คุณเจออยู่มันคลุมเครือเหลือเกิน มันไม่มีอะไรชัดเจน บางคนก็บอกว่าเป็นเพื่อนๆกันไปก่อนนะ อย่าเพิ่งชัดเจนอะไรนะ เรายังไม่พร้อมนะคะ แต่สุดท้ายเหมือนคุณไปจับได้ว่าคุณถูกหลอก เขามีคนเข้ามาเยอะแยะ และในความสัมพันธ์นี้บางคนบางท่านถ้าเป็นรักซ้อนคือไม่มีความชัดเจนอะไรเลย นะคะ เขาเองไม่ได้ทำดีกับคุณคนเดียว อาจจะทำดีกับคนอื่นด้วย อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นี้ไม่เป็นอย่างที่เขาพูดคุณเลยเลือกที่จบ จบนะจ๊ะ อ่ะ หมอเลื่อนเก้าอี้นะ ไม่ได้เสียงภายลง The Death ค่ะ จบ คุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ อ่ะ สี่ดาบค่ะ มันบอบช้ำ ระกำใจเหลือเกิน แล้วไพ่ก็บอกว่ามันเป็นตามดวงชะตาแล้ว Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตา แห่งชะตามันลิขิต จักรวาลเป็นตัวกำหนดและลิขิตมาแล้วต้องให้พวกคุณจะต้องจบกันห่างกัน นะคะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกคุณเจอคุณจบกันไปแล้วถูกไหม แต่ไพ่ก็บอกว่าเหมือนไพ่ก็รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันคือ judgment กลับมาแล้วในบางท่านบางคน เขากลับมาแล้ว แล้วถ้าใครยังไม่กลับมีแนวโน้มว่าน่าจะกลับมาแล้วในเดือนนี้แหละค่ะ เขากลับมาแล้ว มันเป็นแบบ กลับไปกลับมานะคะไม่มีอะไรที่ชัดเจนแน่นอนแล้วความสัมพันธ์ตรงนี้สองไม้เท้ากลับมาเพื่อเขาอ้าวการกลับมาครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่และรักษากันไว้คุณทั้งสองคนมีใจเดียวกันที่ว่ายังอยากอยู่กันในความสัมพันธ์นี้ต่อยังสองไม้เท้าอยากอยู่กันในความสัมพันธ์นี้ต่ออยากรอดูอนาคตอยากลองปลูกเห็นไหมอยากลองแบบปลูกต้นไม้เหมือนอยากลองปลูกต้นรักขึ้นมาใหม่ปลูกดูความสัมพันธ์นี้ใหม่ เอาง่ายๆเป็นคำง่ายๆคืออยากให้โอกาส คุณทั้งสองคนยังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อยู่อยากลองดูซิมันจะเป็นยังไง นะคะ อ่ะไพ่ Hangman แต่พอกลับมาแล้วขออภัย sorry แต่พอกลับมาแล้วความสัมพันธ์นี้ เหมือนพวกคุณก็ รอดูสถานการณ์เช่นเดียวกันเขาก็เหมือนกัน ต่างคนต่างเหมือน มีอะไรบางอย่างเพื่อโปรเทคตัวเองระหว่างทางคุณอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองเป็นที่ตั้งกันเอาไว้ อยู่แบบนี้นะคะ สำหรับในกรณีบางท่านบางคนความสัมพันธ์นี้มันยาวนานมากแล้วค่ะ สลับกันไปกันมาได้ค่ะมันยาวนานมากแล้วมันอยู่กันแบบนี้บางคนนะคะในลักษณะของบางคนบางท่านในกรณีบางคนบางท่าน คุณคุยกับคนนึงก่อนแล้วอยู่ๆคนนึงไป แล้วอยู่ๆเขาก็ดันไปมีคนอื่นแล้วเขามีคนอื่นเขายังดึงคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้กลายเป็นจากคุณมาก่อนก็ต้องไปเป็นที่สอง แล้วก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้แต่สถานการณ์นี้ก็มีแนวโน้มที่ว่าตอนนี้เขาเริ่มกลับมาสนใจคุณแล้ว มันเป็นวงจรไหมอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะอันนี้อ่านให้ในบางท่านบางคนนะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ ว่า เขาคิดยังไงกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะทุกสถานะนะโสด ไม่ใช่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเกณฑ์ที่จะเป็นรักซ้อนก็ได้ด้วยนะ สองดาบตัวเขาเองก็ไม่กล้าตัดสินใจหรอกที่จะไม่มีคุณ นะคะไพ่ Temperance ตอนนี้เขาพยายามจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอยู่เห็นไหม Knight of Swords มันมีแนวโน้มว่าชาวธาตุน้ำตัวคุณเอง ไพ่ใบนี้เป็นภาวะของความรักที่เป็นส่วนเกินมีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์นี้เป็นรักซ้อนแน่ๆแต่ก็มีแนวโน้มว่ามันซ้อนมาจากที่ว่าคุณมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าชาวธาตุน้ำอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนหรือเขาเองก็มีเจ้าของอยู่แล้วเหมือนเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้ มันมีส่วนเกินยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นจริงไม่ได้ ตัวเขาแต่ตัวเขาก็ไม่รู้ทำไมถึงออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แล้วถามหน่อยว่าทำไม ทำไมเขาถึงออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ Six of Pentacles ความใส่ใจความดูแล ความผูกพัน มันมีทั้งทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยค่ะระหองระแหงกันแต่ความดีของคนยังติดอยู่ ในใจของกันและกันคุณก็มีความดีของเขาที่ติดอยู่ในใจ นะคะเขาก็มีความดีของคุณที่อยู่ติดในใจสลับกันอยู่อย่างนี้ มันเป็นการที่คุณทั้งสองคนเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมามันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังออกไปไม่ได้ตัวเขาก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎแล้วก็พิจิกจ้ะ The Sun ค่ะ ว้าว Page of Swords ความสัมพันธ์นี้จะมีการคบกันกลับมาคุยกันในทางที่ดีขึ้น แต่ว่ายังไม่พูดความจริงทั้งหมดบอกเลยนะ เขาและคุณอาจจะยังไม่พูดความจริงทั้งหมด ไม่มีเกณฑ์ไม่มีแนวโน้มที่จะพูดความจริงกันทั้งหมด เป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาคบกันแบบเงียบๆ ลองเริ่มต้น restart ใหม่กันแบบเงียบๆ หรือเป็นการกลับมาคุยกันแบบเงียบๆ แต่ไพ่ The World บอกว่าพวกคุณจะมีการได้เดินทางมาหากัน แล้วจะพยายามทำความสัมพันธ์นี้ให้มันโอเคขึ้น มันมีความสุขมากขึ้นนะ ไพ่10ถ้วยกับ The World ออกมาเนี่ย คุณมี moment ดีๆ ที่จะได้คุยกันอยู่ใกล้กันนะคะ แอบดู The World อีกใบหนึ่งสิ อ่ะ oops sorry แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีกสักใบ อีกสักใบ จริงๆไม่อยากกดต่อแล้วล่ะ ไพ่ดีหมดเลย รักสามเศร้า ความทุกข์ระทม ความมีรักซ้อนยังอยู่ แต่ไพ่ก็บอกว่าในเรื่องของสถานการณ์มันเป็น10ถ้วย มันจะเป็นความสุขทั้งคุณและเขา คุณและเขาจะมอบความสุขให้ซึ่งกันและกัน แต่ในเรื่องของจิตใจ ยังเจ็บบอบช้ำอยู่ในเรื่องของสถานะนี่แหละ ในเรื่องของความเป็นไปไม่ได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละ แป้งว่า3ดาบนี้น่าจะมาในกรณีรักซ้อนมากกว่า แต่ถ้าคุณคบกันเดี่ยวๆอ่ะ มีแนวโน้มว่าจะ happy มากกว่าถูกนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่า คนแบบไหนจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำ คนโสดเตรียมฟัง คนแบบไหนจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ กันบ้างมาดูสิ จะนิดนึง คนที่มีครอบครัวแล้วที่อยู่กันเป็นครอบครัวมีแนวโน้มว่าความสุขของครอบครัวจะกลับมานะ อ่ะ คุณมีโอกาสจะเจอใครบางคนในงานปาร์ตี้ หรือถ้าเกิดพูดง่ายๆว่าคอนเสิร์ตสมมติมี Big Mountain อย่างเงี้ยคุณมีโอกาสได้เจอนะ ได้เจอคนในงานเฉลิมฉลองงานสังสรรค์เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเลยใช่ปะจะไปเที่ยวแล้วหมอ <laughs> สิ้นเดือน คุณมีโอกาสจริงๆค่ะ มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอคนใหม่นะคะ เนี่ย คุณจะเดินทาง มีโอกาสได้เจอจริงๆ แล้วมีโอกาสที่จะเขาคนนั้นจะทำให้คุณแบบลุ่มหลงได้ง่าย มีเสน่ห์และมี passion ต่อกันมากนะคะแต่ไพ่ The Devil ระวังเป็น one night stand โอเค โอเคไหม ให้ระวังในกรณีบางคนบางท่านเป็น one night stand แต่ว่าสถานการณ์โดยรวมก็เฮฮาสนุกสนานเลยค่ะ ยังไงก็ protect ตัวเองให้ดี protect ใจ protect กายด้วยนะจ๊ะที่รักให้ดีนะคะ ป้องกันนู่นนั่นนี่ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ อันนี้พูดกันตามตรงนะเยาวชนดูอยู่ก็ถามผู้ปกครองให้อธิบายให้ฟังนะจ๊ะโอเค ก็ทีนี้มาดู ขอดูคำแนะนำดีกว่าค่ะ คำแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ The Hierophant ค่ะ แล้วก็ Page of Cups ใช่ คนเหล่านี้ หรือใครก็ตามสถานการณ์ที่คุณกำลังประสบพบเจออยู่อะ ไพ่ Hierophant ให้คุณ มองทุกอย่างให้มันสมดุล แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน คุณยังออกมาไม่ได้ ยึดหลักความดีเอาไว้ให้มากที่สุด โอเคไหม ต้องเข้าใจคำนี้ ยึดหลักความดีเอาไว้ให้มากที่สุด ไม่ว่าสถานการณ์นี้คุณจะอยู่ในกี่คนใดๆก็ตาม นะคะ อ่ะ <coughs> ประมาณนี้แหละ แต่คำแนะนำของชาวธาตุน้ำถ้าใครกลับมาแบบว่าเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ให้เชิญชวนให้ ไพ่แนะนำเรื่องการไปทำบุญร่วมกัน เพื่อสร้างเสริมบารมี เพื่อสร้างเสริมบุญให้คู่ของคุณและคุณเนี่ย ได้มีบุญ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 กุศลที่ต่อเติมดวงชะตาให้ได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน มีความสุขด้วยกันค่ะ แนะนำเรื่องการไปทำบุญเลยนะ หาเวลากันไปทำบุญร่วมกันค่ะ ไปบริจาคของไปทำบุญไหว้พระที่ไหนก็ตามนะคะ มันจะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีในเรื่องความรักเลยนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนี่คือการพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้ว ขอให้พวกคุณคิดแต่สิ่งดีๆนะคะ มีความสุขกับชีวิตนะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน หมอเริ่มเสียหายแล้ว <laughs> โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ Line แอดนะ มันมี 3 ลิงก์ด้วยกันนะคะ มี Instagram ส่วนตัวของแป้งด้วยนะคะ เผื่อใครจะไปดูว่าไลฟ์สไตล์ของหมอเป็นยังไงบ้าง นะคะ โอเคทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ